นี่นะครับ คือบทพิสูจน์ว่าตายแล้วไปไหน นี่คือจักรยานนะครับ ที่ปั่นแล้วจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆครับถ้าปล่อยปั่นย้อนหลังถ้าเกิดปั่นขึ้นหน้าจะขึ้นไป ตายไหมครับ
ตายจะไปไหนครับน้องๆ
โอ้ยเหี้ยแต่ละคนเลยครับ
ไม่เคยดูนะว่างเหรอ
พี่บอกเลยนะครับว่าแค่เนี้ย
เอ้าตอนแรกมึงถ่ายอย่างนี้แล้วมึงไปกลับทำไมอ่ะ
แค่เนี้ย แค่เนี้ยคือพิการนะพี่
ไม่ขอโทษนะคือถ้ามึงตกอ่ะมึงอาจจะไอ้นี่แต่มึงของกูตกไอ้สัตว์ขำขาดพอดีเหี้ย
เจ็บ
มึงใช้คำว่าหำขาดเลยเหรอ ลองขย่มไหม
ไม่เอา มึงหยุดโอ้ยหนุน ไม่เอา
ไปดิไปดิเปิดประตูลงไปเลยนะ
ตายจะไปไหน
มันจะพ้นแล้ว มันจะพ้นแล้วครับมันจะพ้นจากไอ้นี่ละ
เขต
เขตกักกันระหว่างแต่เอาแบบไม่มีสีดำ
ก็มาชอบไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับ
มากูคงไม่ชอบสีดำ
มามึงชอบซื้อทาวายเหรอ
นี่นะครับ อ่ะคุณหนน
ใช่
เข้าสู่ช่วงอะไรนะครับ
ช่วงแล้วตายจะไปไหนครับ
นี่คือบันไดจักรยานนะครับ ที่สามารถแบบเหมือนลิฟต์ครับขึ้นเนี่ย ขึ้นก็ได้ลงก็ได้
Yes sir
ถ้าปั่นขึ้นหน้ามันก็จะไปข้างบนนะครับ แต่ถ้าเกิดปั่นลงล่างมันก็ไปข้างล่างแล้วตอนนี้ครับคิงพลของเรา
เออ ถ้าปั่นลงล่างเขาขึ้นบนแล้วไอ้
คิงพลครับ
ครับ
บ้า
ตอนนี้คิงพลกำลังพยายามลงอยู่ครับ แล้วถ้าเกิดตกแค่นี้ก็แค่น่าจะพิการเฉยๆนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่กลัวใช่ไหมครับ
พวกคือมึงอ่ะพิการครับแต่
นะไม่กลัว
ลง
มึงดูไข่กูด้วยไอ้สัตว์
เนี่ยดูครับ ดูของคุณพลนะครับ
คุณพล ไม่
นี่ครับ ดูดิ สุดยอดอ่ะ
หนูอยากได้หูฟังครับพระเจ้า
อันนี้ก็คือต่อจากลิฟต์นะทุกคน
F1 ไหม F1 หรือ
มาเดี๋ยวกูกดให้
F1 หรือ C1
F1 แล้ว
อ่ะเอาเลยเอาเลย
เผื่อมึงจะดวงดี
เอาอะไรครับ
F1 confirm
มาครับผมจะอ่านให้เรา
สัมผัสอุ้ยอันนี้หนักกว่านิดนึง
เฮ้ยหนักว่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอกูดูหน่อย
อีดอกเลย
มันคืออะไรวะพล
มันคือป้ายห้อยกระเป๋า
กูอยากได้หูฟังกูอยากได้หูฟัง
ไอ้พลได้อะไรวะ
ครับพอดีพี่ได้
พลได้อะไรพล
กระเป๋าอะครับ
แล้วกระเป๋าแล้วก็
กระเป๋าที่มีหูฟังอยู่ข้างในอะ
อุ้ยแล้วหูฟังอะปกติก็100 แล้วใส่ที่กระเป๋าอีกอะ
เอสโด อันนี้ครับ
ของอะไรอะรัก อะไรอะ
ไหน ลักเก็ตไทย
โอ้โห